จำไว้นะ เมื่อเราเป็นพ่อเป็นแม่ ก็อย่าคาดหวังอะไรจากลูก อายุก็มากแล้ว แก่ตัวไป ในบั้นปลายชีวิตของเรา ก็ไม่ควรคิดและคาดหวังว่าจะให้ลูกๆมาดูแลยามแก่ชรา ถึงแม้จะเลี้ยงเขามา เพราะมันจะทำให้เราทุกข์ใจ เมื่อไม่มีลูกๆหลานมาดูแล และลูกหลานเขาก็มีภาระการงานที่เขาต้องรับผิดชอบ เกินกว่าจะมีเวลามาดูแลอะไรเราได้มากนัก และถ้าหากคุณอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป คุณต้องเลิกเอาสุขภาพไปแลกกับความร่ำรวยได้แล้ว ต่อให้มีเงินทองเท่าไหร่ก็ซื้อสุขภาพคืนมาไม่ได้ แต่สิ่งที่คุณควรจะทำคือดูแลร่างกายของคุณให้ดีที่สุด เท่าที่จะทำได้ ตราบใดที่คุณยังมีข้าวปลาอาหารกิน มีเงินใช้สอยได้ทุกวันอย่างเพียงพอ เท่านี้ก็เป็นสิ่งที่ดีมากแล้ว และเมื่ออายุมากขึ้น คุณก็ควรปล่อยวาง อยู่อย่างเป็นสุขดีกว่า เพราะแต่ละคนแต่ละบ้านก็ต่างมีปัญหาของตัวเอง อย่ามัวไปเปรียบเทียบแข่งขันว่าใครดีกว่าใคร ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียง เงินทอง ฐานะทางสังคม หรือแม้แต่ความก้าวหน้าของลูกๆคุณ สิ่งที่คุณควรจะแข่งขันกันจริงๆนั้น คือแข่งกันมีความสุขมากกว่า มีสุขภาพที่ดี มีอายุที่ยืนยาว ปราศจากโรคภัย ส่วนไหนที่ทำให้เราไม่มีความสุข ก็อย่าไปฝืนให้จิตใจเป็นกังวล มันจะกลายเป็นการทำลายสุขภาพจิตของตัวเองซะเปล่าๆ จงให้มันเป็นไปอย่างที่มันควรจะเป็น ยิ่งอายุมากขึ้น สุขภาพจิตของเราก็ต้องมาก่อน ทำตัวเองให้มีความสุขก่อน เมื่อมีความสุขแล้ว มีจิตใจที่ดีแล้ว ยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบาน ลูกหลานก็จะได้ชอบเข้าหา คุณก็จะได้มีชีวิตที่ไม่เหงา ไม่ต้องเป็นคนแก่ขี้เบื่อด้วยนะ ฝากไว้ให้คิด